เรียบร้อยเลยครับ กลัวแต่ติดคานนี่แหละติดคานนี่ ดันนี่เรียบร้อยเลยนะ หม้อนงหม้อน้ำอีกโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เบานะเบาเบา เลย มาแล้ว แจ๋ว โอ้ กระทะเบี้ยวเลยเนาะ เออ เกือบเลยอ่ะ ดุ้งเลย โอ้โชคดีนะนี่ ที่มันไม่เป็นไรเนาะ อะไรไหม
ไม่หักหรอก
โชคดีครับไม่เป็นไรมาก นี่แหละครับหน้าฝน <laughs> เดี๋ยวผมก็จะน่าจะถอดกันชนแล้วแหละพรุ่งนี้ แต่ว่าผมผมว่าอันตรายอยู่ดีนะ แต่ถ้าเราถอดกันชนแล้วถ้าเราจมหน้าแล้ว คานมันไปยันกับเสาแล้วดันมาข้างหน้าแล้วโอ้ มันจะไม่เสียศูนย์เหรอรถอ่ะ โอ้อันตรายมากเลย ต้องพิจารณาครับแบบนี้ ไม่งั้นรถเสียนี่ไม่คุ้มเลยนะ คือดินมันไม่แน่นด้วยแหละ ถ้าดินแน่นไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ดินมันไม่แน่นนี่แหละคือปัญหา ถ้าดันมาแล้วติดคานนะ ผมว่ายังไงรถมันก็เสียศูนย์แน่นอนเลย แบบถ้าดันมาแล้ว เสาเข็มมันยันกับคานแล้ว ยังดันมา แล้วมันค้ำกันผมว่ายังไงรถน่าจะเสียศูนย์เลยแหละ อันตรายมากเลยแบบนี้ โอ้ โชคดีมากเลยที่แกโดน ยางหน้าก็โดนเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่แทง ยางหน้าก็โดนแต่ว่ามันไม่ได้แทงยางหน้า แล้วก็ กระทะล้อหลังก็ดุ้งนะครับเมื่อกี้ แต่ก็โชคดีที่มันไม่ ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ตอนนั้นผมก็เหยียบนะตอหม้อ เฮ้ยเสาเข็มเหยียบแล้วยางรั่วเลยครับ ยางออกแบบปื๊ดเลยอ่ะโอ้โห อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ อ้าว <laughs> เรียบร้อยเลยครับ เข้าก็จมออกก็จม เข้าออกไม่ได้แล้วครับตอนนี้ รถดินก็ออกไม่ได้รถเสาก็เข้าไม่ได้ โอ้ย <laughs> พี่เล่นอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ ทั้งวันเลย <laughs> เพิ่งจะได้สี่เที่ยว โอ้ ทำไมมันชนเสาอย่างนั้นเหรอ ชนเสา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอู้สิบเสา ประมาณอู้ ถึง แปดเก้าตันไหมเนี่ย หนักเนาะ ผมมาเมื่อกี้ อยู่แล้วเดี๋ยวว่าผมดิ้นออก
ไอ้นี่ดิ้นอย่างเดียวเลย
เรียบร้อยเลยครับ มันหนักเนาะ
เฮ้ยไม่มาดันก็ไม่มีใครได้ไปหรอก
<laughs> ไม่มาช่วยก็ไม่มีใครได้ไปผมทางนู้นก็ไปไม่ได้ ตามจริงอ่ะใส่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้า
เจ็ดนั่นแหละเจ็ดแปดเนาะ นี่มันแบบโอ้ อัดมาอย่างงี้แล้วทางแบบไม่ได้แต่งด้วย ตามจริงถ้า ถ้าไม่มีรถดินเราวิ่งได้อีกวันหนึ่ง แล้วเมื่อรืนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อรืนก็จะเละ
รถไม่ดีไม่ได้ไปหรอก
ดึงก็ไม่ขึ้นหรอกเนาะ
ไม่ขึ้นหรอ
รถหนักก็ดึงก็ไม่ขึ้นหรอก ข้างเดิมด้วย คัดลื่นเลยบอกพี่ถ้าดินเนี่ย โอ้โห ติดกระโปงครับ ทำไงล่ะ ต้องใช้รถไถเลยนี่ ไม่รถไถก็ไม่โคอ่ะ ติดกระโปงเลย โอ้ มีแต่แมคโครแล้วนี่แบบเนี้ย รถไถก็ไม่น่าขึ้น เป็นดินตะกุยครับ ทำไงฝั่งนู้นล่ะเดี๋ยวรอดูเขาวิ่งฝั่งนู้นได้ไหม ผมแต่ผมว่าน่าวิ่งไม่ได้แล้วฝั่งนู้นอ่ะ มันมันโหด
ได้กี่เที่ยวแล้วดีกระโปรง
อืม
งานเราวิ่งมันได้ยังวิ่งลุก
ใช่ เราไปทำมันนั้นไว้แล้วไง มาดูคันนู้นจะไปได้หรือเปล่า วิ่งยังไงได้นี่วิ่งไม่ได้หรอก <laughs> ต้องเอารถพี่ออกก่อนแล้วก็ให้เขาดินมาเทเนาะ
เที่ยว
นี่จะรอแมคโครแล้วนี่ ตรงนี้น่าจะอยู่หลายจะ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 ติดหลายคนแล้วอ่ะ แต่รถเราหนักกว่าเขาเนาะ
นี่มาเลย ทางทางที่หัก
ร้องอ่ะ
ไม่กล้าเหยียบนี่นี่โยนมาดิ
อู้
โยนหักหมดเลย
ไอหลุมแรกผ่านผมอ่ะผ่านพอไปหลุมที่สองปุ๊บเออ โยอยู่เลย ต้องแบบอื้นอื้นออก
อันนี้ต้องแบบไปแล้ว เอาไป
เดี๋ยวเอาสโลเหลืองมาครับ
ไม่รู้ใครจะมาไหมหรอ
<laughs> ต้องมาเลยพี่ ตัวตามแมคโครแล้วแบบนี้นี่ โอ้ฝั่งนู้นก็น่าจะยากเหมือนกัน เอื้อ
เลยนะ
หรือว่ามันแห้งแล้ว เราไปเปิดหน้าไว้ให้เขาแล้วเนาะนี่
รถเปล่าเขาวิ่งหลายเที่ยวเลย
สายจมครับ จมทั้งวันวันนี้จมกี่รอบแล้วพี่
สอง
สอง
นะ
โอ้
เมื่อเช้าหนึ่งที่ตอนบ่าย
ไปได้เฉยเลยอ่ะ แต่ก็วิ่งได้ไม่กี่เที่ยวก็น่าจะอยู่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่โคนะ รถเสาติดรถเสาติด อ่าวิ่งได้เฉย อ่าโอเคครับ <laughs> คลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ